ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກສາວລາວຊຳເໜືອ Channel. ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຊິໄປຫຼົກກ້າຕຽມ <laughs> ຫຼົກກ້າກຽມดำนานั่นเองเนาะทุกคน ນີ້ ຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳມາຮຽບຮ້ອຍ. ນ້ອງຕຸກເຮັດແກງໜໍ່ໄມ້ ແມ່ພຸດເຮັດເນາະ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງຕຸກເຮັດ <laughs> ແມ່ພຸດເຮັດແກງໜໍ່ໄມ້ໄປກິນເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະອົບຫາງງົວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິຫຼົກກ້າກ່ອນ ເພາະວ່າປີນີ້ເຮັດກ້າຫຼາຍໂພດ ກ້າເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍຫຼາຍໂພດເນາະ ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງໄປຫຼົກຕຽມ. ປີກາຍຄືຫຼົກແລ້ວດຳເລີຍເນາະ ປີນີ້ຄືຕ້ອງໄດ້ຫຼົກກ່ອນ ເພາະວ່າກ້າມັນຫຼາຍໂພດ. ເຮົາຫຼົກແລ້ວມື້ອື່ນເຮົາກໍດຳ ດຳນາແລ້ວກໍຖືວ່າແລ້ວ. ອີກປະມານເດືອນ 7 ປະມານທ້າຍເດືອນ 8 ຫາ ບໍ່ແມ່ນ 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 <laughs> ປະມານທ້າຍເດືອນ 7 หาเดือน 8 เนาะ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้างนากินปลาเต็นนั่นเองเนาะทุกคน ຊ່ວງນີ້ນ້ອງຕຸກກະຈະໄດ້ອอกไปไฮ่ไปนาเนาะทุกคนเนาะ ກໍດຳນາແລ້ວນ້ອງຕຸກກໍຈະກັບໄປເຮັດຂະໜົມຂາຍ ອັນເດີອະໄລທຳໃໝ່. ສ່ວນນາທົ່ງນານີ້ກໍຄືມອບພາລະໃຫ້ພໍ່ກັບອ້າຍເຈີຍ ດົນໆກໍຈະມາເທື່ອໜຶ່ງ ນ້ອງຕຸກກໍດົນໆມາເທື່ອໜຶ່ງ ມາເຮັດເອົາ ເຮັດນາກິນເຂົ້າແບບນີ້ແຫຼະທຸກໆປີທຸກຄົນ. ຖ້າຜູ້ໃດວ່າງກໍມາຫຼົກກ້າດຳນາຊ່ອຍນ້ອງຕຸກແດ່ເດີ້. ດຽວນີ້ນ້ອງຕຸກຢູ່ໜອງເນາະ. ໜອງ ແມ່ພຸດມານະ. ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືຖົງສົ້ມຜັກ <laughs> ຖົງສົ້ມຜັກ. ດຽວເຮົາຈະຂີ່ລົດໄປຮອດນາເລີຍທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຂໍປ່ຽນແບັດກ່ອນ ແບັດເຕີຣີຕ່ຳມາກ. ໂອເຄ ວັນນີ້ກຽມພ້ອມ ແບັດເຕັມ 100 ແລ້ວນະທຸກຄົນ. ອຸປະກອນຖ່າຍຄລິບຂອງຕຸກເປັນນຳບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບດົນເນາະ ເບິ່ງນີ້ ແຕກລະ ເລີ່ມມີຮອຍຍິງແຫງນີ້ລະທຸກຄົນ ນີ້ເห็ນບໍ່? ອັນໃດກໍແຕກ ອັนใดก็เป้มาแล้ว ນ້ອງຕຸກຈະທຳຍັງໄງ? ຂາຕັ້ງກ້ອງກໍບໍ່ມີເສື້ອແລ້ວເນາະ ດຽວນີ້ໄດ້ເສື້ອອັນນີ້ແທນ. ອັນນີ້ນ້ອງຕຸກຊື້ມາຕອນນັ້ນແສນປາຍບໍ່ ປະມານ 200 ບາດ. ແມ່ເອົາມາຮັດເສື້ອອັນຫຼັງລົດນີ້ເຫີກໍໄດ້ອະ ແມ່ຈິຍ່າງເມືອມາ ເພາະວ່າເອົາເຄື່ອງເມືອແລ້ວ ເອົາຄົນເມືອບໍ່ລອດເນາະທຸກຄົນ. ມັດສະກຸນລົດກໍໄດ້.
ลูกเราได้เนาะ
เตรียมผจญภัย
บ่ได้เอาจอกเลย
เอาจอกกินน้ำเลย แม่เมื่อเด้อลูกเอาเมื่อก่อนเด้อ แม่อย่าลืมได้ธงอันนั้นนี่นะ ธงสมพักหัวอยู่นี่อันนึงอย่าลืมนะ เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย ທຸກຄົນ ນາບາງເຈົ້າເຂົາก็ดำแล้วเนาะ ว้า <laughs> ลงบ่ได้ โอเค พ่อกับอ้ายจ้อยลาดนาอยู่พุ่น ทุกคน อันนี้ตะกร้าเฮา เฮาต้องได้ลกเม็ดมื้อนี้ แล้วก็อ้ายจ้อยก็ลาดเด้เนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กสิไปลาดนานำ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังเด้อ ทุกคนเห็นเขียวๆ นั่นบ่ ไฮ่หญ้าน้องตุ๊กเด้อนั่นนะ พาทุกคนเลาะชมวิวทุ่งนาก่อนเนาะ นาน ไฮ่หญ้าแล้วก็ไฮ่หมากเผ็ด ปีนี้เฮ็ดทางนี้ ปีกายเฮ็ดทางนี้ ย่างมา นาเคาน์เตอร์นี่ดำแล้วเด้อทุกคน ทุกคน เถียงนาน้องตุ๊กเพแล้วเนาะ บ่มีเถียงนาแล้ว ว่าจิมาเฮ็ดเถียงนาทางนี้ เดี๋ยวน้องขึ้นไปเบิ่งก่อน วิวมันได้บ่ เฮ็ดเถียงนาทางนี้จะได้ โอ้ วิวได้อยู่ได้ โอเคอยู่ โอเคอยู่ มีตะไคร้พร้อม อันนี้ต้นสะคูเด้อทุกคน ต้นสะคูเฟือกห่าน หาเฮมีพ่อปันเด้ ลกนานก้าเคิ่งก่อนแม่ อีพ่อว่านะ ນີ້ເຫรอ จิมมี่ก็ดู โอ้ย กระโบกเนี่ย น้ำเข้า นี่ทุกคน อันนี้นี่คือหนานตะกร้าข้าวไก่น้อยเด้อทุกคนเด้อ นี่เด้อ อันนี้ข้าวไก่น้อยประมาณ35มื้อเนาะทุกคนเนาะ ประมาณเดือนกับ 5 มื้อ อีพ่อบ้านจะหว่านแบบนี้ ห่างๆ แล้วเฮาสิมาหลก
อย่าให้มันมีได้ ต้องมีเอาเข้าทางนี้เด้อ น่าจะสิมานี่แหละ กลัวน่ะ
บ่มีบ่อนฟัดกล้าเว้ย
ฟัดเองก็มี คือคนนี้เด้อ ได้ละว่าพ้นวัดสิดำหน้ามาละว่าเอื้อนพริก
บ่มีน้ำดำนา
ได้ดอก เฮ็ดแนวเวนนะคนนี่ล่ะ
ลกง่ายดอกเนาะ อ่อนดี
ลกง่ายด้วยปีเด็กก็ลกง่ายด้วยก็ได้ด้วย มันบ่มีผู้คนลูกมันก็บ่ง่ายเฮ็ดปานเด้
คนหน่อย
ปีกายก็จะว่าพอละละล้านกันละลูก นึงเศร้าอันเศร้าล้านเราก็ละผมสองเท้าผมดำ
ก็ได้เหี่ยว
แต่ว่าเป็นยัน กาข้าวหมูว่าเองลืมนั่นมือ
กาปืน
ตาลุงส้มเพ่งกาบอันงัว
เขาดำผมเดียว เสาเห็นเสาบ่พอเหยนึงเนาะ
อุ้ยสองเหยป้ายอันนั้นมันเอากาเท่าลุงส้มเพ่งไปซื้อ
อ๋อ
กาทุกอัน
นี่เอาปีกล้วยนี่แม่ ไปเฮ็ดข้าวปุ้น
จะเอากาอันลุงส้มเพ่งไปซื้อดอก มันแท้เฮยเพ่งที่ก็ยังเคิงนึงเฮยทั้งเนื้อนั่นก็ยังเม็ด อันนั้นมันกาลุงส้มเพ่งเม็ดเนี่ยซื้อ ยังคายก้อนกาเซากาเซาเสือเอาซื้อรูปเอามาเฟืองเอามากัน
นี่น่าไปกองวัดสิขายเถอะ
ที่ได้ขายไปดิ
นี่เด้อทุกคน ลกใดก็น่าจะครึ่งนึงแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้ล่มน้ำเพาะล่มน้ำกอง <laughs> เดี๋ยวนี้เราก็สิพักผ่อนไปกินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวมื้อตอนแลงเราจะมาลงอีกหอบนึง แต่เราจะเลือกเอากาแต่ตัวมันงาม ปีนี้กาบ่งามปานเด้อเนาะทุกคน กามันขี้หาย มันตาย มันออกเบอร์ใหม่เบอร์ดำ มันตาย ไปกินข้าวกินน้ำก่อนจะลงมามือ ทุกคนมาเด้อกินข้าวเด้อ มีอบหางงัวแล้วก็มีส้มผัก แกงหน่อไม้เนาะ อร่อยแน่ๆแล้วก็แม่ป้องแตง พอพายจูดพุ่น จูดหญ้า ส่วนน้องตุ๊กคือถ้วยนี้จ้ะ มากินนำกันเด้อ
ลูกขาวเด้อ ยิบหัวขาวนั่นใช่
กินข้าวจ้าทุกคน มาดำนานี่คาดบ่ได้คือส้มผัก <laughs> แท้ส้มผักลอยข้าวปุ้นจัง แซ่บ
บ่เสียบ่ จะบ่มัก
เผ็ด อร่อยมาก
ล้างมือได้ไหม อ้าว เห็นน้องเนี่ยยาวๆ ไปหน่อย มักตู้ขึ้น
บรรยากาศบ้านๆ เด้อ กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ จืนเด้อ
กินข้าวจาน
นี่ข้าวจาน <laughs> นี่ข้าวจืน ปา ทุกคน ค่ำแล้วเด้อ เดี๋ยวนี้เด้อ เฮาก็สิเมือเฮือนเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ได้ลกกาก็กะบ่พอ พอสมควรแล้วแหละทุกคน แต่ว่าปีนี้เฮ็ดกาหลาย แล้วกะกาก็เสียหลายเนาะทุกคน กาบ่งามปานเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิเมือเฮือน จักหน่อยเฮาก็สิออกเมือเฮือนเนาะ แต่ว่าเฮาก็ขอโตล้างแข้งล้างขาก่อน เดี๋ยวนี้คือตะเว็นลับไปแล้วเนาะ ทุกคน ก็น่าจะประมาณ 5-6 โมงอะ เดี๋ยวน้องตุ๊กขอล้างตีนล้างมือก่อน ล้างตีนล้างมือก่อนเด้อ โอ้ย บ่มีขาตั้งกล้อง โอ้ย จิล้ม จิล้ม ไปเก็บเครื่องเก็บของเมือเฮือนก่อนเด้อทุกคน เก็บเครื่องเก็บของเมือเฮือนก่อนเด้อ วิวยามเย็น โอ้ ทุกคน เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แต่มื้อนี้น้องตุ๊กขอโตไป โอ้ย เหนื่อย ขอโตไปแบบว่าเก็บเครื่องเก็บของ แล้วกะขี่รถเมือเฮือนก่อนเนาะทุกคนเนาะ ยังจะได้ไปเกือเป็ดเกือไก่แด่เนาะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อ บ๊ายบาย